Saint, uh, the ruins of Saint Saint Paul. Uh-huh, he, he enjoyed it a lot. He actually saw a photo of his grandmother that went there. น่าจะกี่ปีที่แล้วครับ
โอ้สมัยรูปขาวดำไหมครับน่าจะใช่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 
รูปขาวดำแล้วใช่ไหม The photo was black and white, <laughs> so you can guess how long ago that was, and he always wanted to go there, and yes, he did. ซึ่งอันนี้คือทริปทริปแรกเลยหรือเปล่าครับ
ครั้งแรกครับผมที่ที่ไปเหยียบมาเก๊าเลยก็นั่นแหละก็คนเยอะครับมีมีคนไปเที่ยวเยอะมากใช่
อ๋อเหรอ อ่า ฮะเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ผมก็เลยได้รูปถ่ายที่เป็นมุมแบบ
แคบๆหน่อย
สไตล์ผู้ใหญ่ครับผมผมผมเน้น
<laughs> แบบเซลฟี่เซลฟี่
คน คนอื่นเอาเท่ไปหมดแล้วไงเราเราไม่อยากซ้ำกับคนอื่นเราก็ไปเวผู้ใหญ่ถ่ายรูป
<laughs> เออแล้วเป็นไงหล่อไหม จะถ่ายมุมไหนก็หล่อนะ
โอ้โหขอบคุณมากนะฮะ
<laughs> แน่นอนที่สุดนะ It was actually his first time there and you actually love it. ชอบมาก What else? อะไรนอกจากเอ่อ Ruin of Saint Paul ครับ ได้ไปทำอะไรอีกไหม
จริงก็
กินล่ะ
กินกินอาหารโปรตุเกส
Ah, he had Portuguese food there as well.
เพราะว่าเอาผมไม่รู้ไงทีมงานพาไป
อ่าฮะ
ใช่แล้วเห็นทีมงานก็คุยภาษาอังกฤษกันก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่ผสมผสานน่าจะเรียว
อ่า
ก็ก็ถูกปากดีครับอร่อยนะ
เยี่ยมมาก
เป็นเป็นลมรู้สึกว่ามันมันมันวัตถุดิบจ๋า
อ่าฮะ
ใช่มันก็จะมี
แบบว่าสดๆเลย
ใช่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 
ดีมากดีมากเพราะว่าจริงๆแล้วมาเก๊าอย่างที่เราทราบกันนะครับก็ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสด้วยนะครับ
ดีครับ
มันก็จะมีอาหารโปรตุเกสให้ได้ลองกัน แล้วก็หยินก็ได้ไปลองด้วย
ผมก็ถามเขาว่ารู้จักโรนัลโดไหมอะไร
แล้วนะ <laughs> เออ
รู้จักไหม แต่เขานิ่งใส่ผมเพราะผมเพราะผมพูดภาษาไทยใส่เขา
<laughs> แหม ไปเจ้าโถ
โทษ
ถ้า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 ถามไม่รู้แน่
อ๋อครับ
<laughs> รู้อย่างดีเลยทีเดียวนะครับผม ทีนี้อยากให้หยินเชิญชวนทุกคนเพราะว่าหลายๆคนมาวันนี้อยากที่จะมาเจอกับหยิน แล้วก็หยินก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปไปที่มาเก๊ามาแล้ว ชอบมาเก๊าด้วย อยากให้เชิญชวนทุกคนได้ลองประสบการณ์ไปเที่ยวที่มาเก๊ามีดีลพิเศษมากมายเลย
ครับผม
เชิญเลยครับ
ก็นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยไปหรือว่าเคยไปมาเมื่อนานแล้วแล้วมีโอกาสนะครับก็อยากให้ได้ลองไปดูอีกครั้งหนึ่งครับก็เป็นสถานที่ที่ดีเหมือนกันจริงผมชอบตัวสถาปัตยกรรมเขามากเลยนะ
อ่าฮะ
ไอเขาเรียกว่าอะไรชิโนโปรตุกีสใช่ไหมครับใช่ใช่มันมันออกแนว
ใช่ใช่
Game of Thrones ดีอะ
โอ้โห
มันมันมันดูแบบเป็นเป็นเหมือนวังวังมีแหลมแหลมมีอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าขลัง
อ่าฮะ ครับ
ก็นั่นแหละครับใครที่มีโอกาสก็ลองไปดูนะครับผมว่าที่นี่น่าจะมีโปรเด็ดๆไม่เห็นมีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่
นั่นแหละครับก็นี่มาเอาโอกาสจากที่นี่เลยนะครับเพื่อไปเที่ยวนะครับใครว่างๆก็ไปเที่ยวได้นะครับ
นี่อ่ะปรบมือให้ยินด้วย
ลืมถามมันมีมีกล้องไลฟ์ใช่ไหม
มีครับมีเราก็มีแบบว่าใช่แล้ว
มีมีกล้องนู้นนะคนที่อยู่ทางบ้านนะครับก็มีโอกาสก็ไปเที่ยวด้วยนะครับ
ใช่ แต่อย่าเพิ่งไปเที่ยวอย่าอย่ากดออนไลน์มาที่นี่ก่อน
อ่ะครับผม
เนอะมาที่งานกันนะฮะสามวันเต็มวันที่ สอง วันที่ สาม แล้วก็ สี่ มิถุนายนเลยนะครับผมเชิญชวนกันเลยกับโปรโมชั่นพิเศษมากมายทั้งสายการบินทั้งโรงแรมนะฮะแล้วก็เนี่ยมีกิจกรรมในงานให้แบบเหมือนเราว้าไปอยู่ที่มาเก๊าให้ได้สัมผัสกันดูนะฮะว่าสนุกขนาดไหนเป็นมีเป็น feel แบบหยินต้องไปลองนะ เป็น feel แบบ วี อาร์ วี อาร์ เหมือนแบบเรา warp ไปอยู่ที่มาเก๊าเหมือนเดินอยู่เลย
หมายถึงในนี้นะครับที่ตรงนี้
ใช่อยู่ที่งานตรงนี้เลย
อ่า
อ่าเดี๋ยวแวะไปดูได้ทุกคนก็แวะไปดูได้เช่นเดียวกันนะครับทีนี้อีกหนึ่งกิจกรรมไหนๆวันนี้ได้มาเจอกับหยิ่นหลายๆคนร่วมกิจกรรมกันไปแล้วใช่ไหมฮะ ไหนใครอยากเป็นผู้โชคดีขอดูมือหน่อยแล้วมาลุ้นกันลุ้นกันผู้โชคดีที่จะได้ขึ้นมาถ่ายรูปกับหยิ่นห้าผู้โชคดีนะครับ Up next for the five lucky winners will be able to come up on stage and snap a photo with Yin right here. พร้อมเปล่า พร้อมแล้วนะโอเคหยิ่นครับกติกาง่ายมาก ผม หยิ่นยืนหล่อๆเลยแต่ให้หยิ่นพูดคำว่าเริ่มแล้วเดี๋ยวทีมงานเขาจะเริ่ม random ไม่ต้องบอกว่าหยุดเพราะเดี๋ยวมันจะค่อยๆหยุดตามโมเมนตัมของมันเองอ่า
ได้ อ่า
พร้อมนะ
เป็นไงล่ะ
ขอให้อยู่ขอให้อยู่ในงานเท่านั้นถ้าหยิ่นบอกว่าเริ่มเริ่มได้เลยนะฮะรอสัญญาณจากหยิ่นครับ
ผมว่าได้แน่ผมว่าคุณคนนี้ได้แน่
คนไหนคนไหน
เนี่ยคนแถวๆนี้แหละ
โอเคมาลุ้นกันดูลุ้นกันดู
มาฮะ เรามากี่ครั้งครับจะหมุนทั้งหมดกี่ครั้งนะ
มีทั้งหมดห้าครั้งแต่ว่าไปกันทีละรอบแล้วก็ดูก่อนว่าเขาอยู่หรือเปล่าถ้าอยู่เดี๋ยวให้มา
โอเคโอ้
standby ข้างเวที
ได้
ครับ
งั้นเรามาเริ่มครั้งแรกกันเลยดีกว่า ไปฮะ ฟิว
เราจะอ่านได้ไหมอ่ะผมจะเห็นไหมบนเวทีนะฮะ คุณเอ้ยเอ้ยจุ๊บคุณ อ่าสุทธาสินีอินแก้ว right here อยู่อยู่ไหม
อยู่ครับอยู่เมื่อกี้
ตรงนี้เลยนะครับเชิญเลยครับขอ อ่ะ พร้อมแล้วบอก
ใช่ไหมเฮ้ย
คุณ กันวราเจนพินิจกุลคร
อยู่ไหมครับ
ับอยู่เปล่า
เฮ้ย ออกออกแถวนั้นอย่างเดียวเลย
มุมมุมนี้อย่างเดียวเลยเหรอ
ออกแต่แถว
ไปได้
จัดให้รอเลยลงลงมาเร็วๆนะ
เร็วๆ
ผมว่าเดินลงมารอเลย โอเค
โอ้โหเดินลงมารอเลยนะ
ไปครับเริ่มครับ
จรัสพินโยครับอยู่ไหมฮะ
ใจเย็นดิมันรอเขานับก่อนโอ้โห
คุณสมรัก ให้หยินนับ คุณสมรักนับ
เก้าสิบเก้า
ว้าย
เก้าเยอะไปอ่ะเยอะไปโอเค
อยู่กันทั้งวันเลย แต่ก็ดีนะจะได้อยู่กันทั้งวันเลยดีไหม
มาครับหนึ่งครั้งที่หนึ่งนะฮะ สมรักคุณสมรักครั้งที่สองครับ คุณสมรักครั้งที่สามครับผมเราจะไปกันถึงเท่าไหร่ฮะ
ไปถึง
เราจะไปกันถึง
สาม สอง หนึ่ง
อ๋องั้นผมหนึ่งสองสามไปแล้วครั้งที่สามครับอยู่ไหมฮะ
ไม่อยู่นะขออนุญาตจับใหม่นะครับโอเคเมื่อกี้เราได้สองแล้วใช่ไหมฮะโอเค
โอเค กดเลยครับ
คนที่สามมาเลยฮะกดเลยครับ ยินดีด้วยกับคุณ
อุ้ยอะไรโอ้ยนิดเดียว
คุณ อรวรรณงามวงครับอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหม คุณอรวรรณ
เฮ้ย
คุณเฮ้ย
แถวนู้นแถวนู้น
พูดเป็นเล่น
ออกแต่แถวนู้น
เฮ้ยนี่เป็นการแรนดอมนะ
ผมว่าย้ายไหมพี่พี่ย้ายไปอยู่แถวนู้นไหม จะจะได้ออก
โอ้ฝั่งนี้อีกแล้วนะครับสามแล้วอ่ะเราไปกันต่อคนที่สี่ครับ
เอาละคนที่สี่ครับผม
คนที่สี่ครับมา
จัดเลยครับ มาแน่ฝั่งนี้ด้วยนะชั้นสามด้วยได้แน่ชั้นสองผมไม่ลืมนะ
มา คุณ
ใช่ไหม มาอีกแล้วเฮ้ยทำไม
คุณสุภักษนานะฮะ
สุภะ
คุณสุภักษนาอยู่ไหมครับ อยู่ไหมอยู่นะ
ชั้นสองเหรอ
ลงมาเลยลงมาเลยชั้นสองออก แล้ ว
Come on come on come on
ชั้นสองออกแล้วคนที่สี่แล้วใช่ไหมฮะ คนที่สี่แล้วนะฮะอีกคนสุดท้ายยินครับคนสุดท้ายครับ
คนสุดท้ายฝั่งนู้นมาแน่เชื่อผม
<laughs> แล้วถ้าไม่มาทำไงล่ะ
ไม่เราได้ลงชื่อไหมเนี่ย เราไปลงชื่อที่เซ็นทรัลพระรามสองเปล่า ผิดที่นะ
<laughs> ผิดสาขาแล้วไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไปครับกดเลยฮะ
มาครับลุ้นกัน กับงานวันนี้ Experience Macao Unlimited ครับอยู่กับน้องยินนะครับวันนี้ ลุ้นกันผู้โชคดีคนที่ห้า คือ คุณยินดีด้วยกับคุณมุรณี คุณมุรณีอยู่ไหมครับ อยู่ไหมอยู่ อยู่ด้านนี้ออกแล้วเชิญเลย
อยู่ไหมฮะ ฝั่งนู้นเหรอ
มาเลยครับห้าคนได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
มันสุ่มเด้อผมไม่ได้เกี่ยวนะ มันสุ่มจากเว็บนะ
มันสุ่มนะใช่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้ขอเชิญท่านบริหารได้ถ่ายรูปกับหยินนิดนึงนะครับ May I invite onto the stage once again Miss Maria?
มาเลยครับ
Yes. Please join us on stage. อันนี้ไม่ใช่ Lucky Winner
ฮะ นานครับน่าจะนาน
หนึ่ง ประมาณเดือนหนึ่ง
ไม่ถึงถึงเหรอถึงเดือนแล้วเหรอ
ตอนนี้ผมว่าผมเชื่อเขามากกว่าเชื่อคุณนะ
ประมาณประมาณนี้ไม่คือผมรับตาผมก็เห็นแต่พวกคุณไง ผมผมก็เลย เอ้ยมันเพิ่งเจอกันเมื่อวานหรือเปล่านะหรืออะไรอย่างเงี้ย
อะไรนี่
อ๋อความจำไม่ค่อยดีแล้ว
น่ารักมากอายินเดินทางมาถึงช่วงท้ายของงานแล้ว
ครับผม
อยากให้ฝากผลงานสักเล็กน้อยเผื่อทุกคนจะติดตามกันนะครับ
ได้
เชิญเลย
โอเคก็งั้นอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับใครที่ว่างๆเนาะมีโอกาสไปเที่ยวหรืออะไรอะไรก็มาดูที่งานนี้ได้เนี่ยผมว่ามีโปรโมชั่นดีๆเพียบนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วก็ฝากผลงานในอนาคตของ วาย ดับเบิลยู พี บี ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรายการเป็นงานเป็นอะไรต่างๆอีเวนต์ก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวไว้มีโอกาสก็เจอกันใหม่วันนี้ขอบคุณที่มานะครับน่ารักมากขอบคุณที่ช่วยร้องนะฮะ ดูทรงแล้วน่าชอบหัวใจมักง่ายใช่ไหมครับไม่ได้นะ โอเควันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทางบ้านด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ yinyin anw หมูยอว่าไง
เจอกันฮะทุกคน บ๊ายบายนะชั้นสองสามสี่ห้าบ๊ายบายนะครับข้างหลังด้วยบ๊ายบายฮะ